ก็จะให้แบบว่ามีอยู่แล้วก็ให้มียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ย พี่ราชนีมาแล้ว สวัสดีจ้างานยุ่งใช่ไหมจ้าช่วงนี้ สวัสดีก้อยนี่กระเป๋าพี่รัชนีใช้จนจะขาดอยู่แล้วนะพี่นะ คุณหมดแล้วเนี่ย ขนขึ้นหมดเลย <chuckles> ใช้ดีมากว่าจะใช้ไปซื้อไข่มาเจียวมันไม่ไปอ่ะพี่ อยู่ติดหนูตลอดเลยไม่ยอมหนีหนูเลยนี่ สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณจ้าหัวใจพลังบวกจ้าพี่รัชนี สติกเกอร์เกิน1ตัว <chuckles> เราอยู่ประจำอย่าเครียดค่ะแม่ก้อยพ่อเอกเข้าใจเนาะจ้าจะพยายามไม่เครียดนะคะแต่มันคิดขึ้นมามันก็ปึ๊กนึงเนาะ พี่รัชนีสติกเกอร์เกิน1ดวง <chuckles> 3พอ3พอ ทำไมติ้งตองแต่ที่อื่นเครื่องเราทำไมไม่ติ้งตองติ้งตองบ้าง <chuckles> พี่วันน้องจัดให้แล้วนะ เมื่อกี้นะ600คะแนนนะอุ้ย พี่วันไม่กวาดมา4อันไหม พี่นิชาภาสวัสดีจ้าคุณรัชนีสวัสดีจ้า ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณสติกเกอร์กอดใจขอบคุณสติกเกอร์พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ พี่วันดีแล้วค่ะพี่ก้อยเสียงดังๆเนี่ยแหละดีแล้วเสียงดังฟังชัดดี ค่ะ แล้วจะมี คนติดตามอีกเยอะๆนะ พี่เสียงดังฟังชัดจ้าดีแล้วพี่ก้อยสู้ๆเด้อขอบคุณค่ะพี่วาน มีแม่ๆคอยให้กำลังใจอยู่ไม่สู้ได้ไงโอ้ยพี่รัชนีเนี่ยแหละจ้ะแบบนี้เลยสติกเกอร์3ตัวแบบนี้เลยจ้ะน่ารักมากขอบคุณค่ะพี่อาริยาทำเป็นแบบอย่างเลยเห็นไหมเนี่ย แขก น่าจะเยอะนะวันอาทิตย์จ้ะลองรอดูนะคะพี่อุสาจ๋า พี่นิชาพัฒน์ขอบคุณสติกเกอร์จ้าจุ๊บจุ๊บ แน่นอนค่ะแม่ก้อยบารมีพ่อเอกจะคุ้มครองและอวยพรพวกเราทุกคนแน่นอนสาธุสาธุค่ะแม่แป้งนะคะ สวัสดีจ้าก้อยไปดูพี่บัวบานมา พี่ตุ๊กตาสวัสดีจ้า พี่บัวบานมาใช่ไหม บัวท้องอืดอ้าวซะงั้นซะงั้นเป็นยังไงบ้างคะอืดไอ้ยัง ท้องอืดแต่เมื่อไหร่เมื่อเช้าเหรอ พี่ตุ๊กคุณตุ๊กตาเจ๊ลำพูนดีขึ้นหรือยังคะเจ๊ลำพูนดีขึ้นหรือยังจ๊ะ เป็นไงบ้าง ต้อง <coughs> แต่จะว่าน้องไม่รู้เรื่องนะ ช้างเชือกนู้นเชือกนี้อะไรเป็นอย่างเงี้ยค่ะจะบอกไว้ตรงๆนะคะแบบว่าไม่ค่อยได้ติดตามเชือกอื่นเลยจะส่องพระเอกอย่างเดียวแล้วก็นั่งคุยหน้าจอแบบนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ไปดูนะคะ เพราะว่าพอมีเวลาก็ค่ำมาก็ทำ กับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องพักผ่อนแล้วนะคะเพราะว่าทั้งวันเลยก็เลยไม่ค่อยได้มีนะคะขอโทษนะคะคุยด้วยไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะแต่ว่าอยากจะดูเหมือนกันเพราะว่าดูแล้วมันจะติดอะสิทีนี้ ก็ชอบดูอะยังไม่รู้พี่แป้งนะคะใครท้องอืดเพิ่มด้วยหรือ คะ พี่บัวบานใช่ไหม บัวบานใช่ไหมท้องอืด บัวบาน บัวบานมา บัวท้องอืดนี่ไง พังลำพูนป้าของพี่บัว บานค่ะแม่ก้อยอ๋อ ป้าลำพูน หนูก็อยากไปดูแต่ว่าสายตาหนูเพ่งทั้งวันแล้วไงเวลาพอหยุดจากพ่อเอกปุ๊บก็อยากจะ พักสายตาเงี้ย เวลาเขาคุยกันอันนั้นอันนี้น่ารักโอ้ยอยากคุยมากเลยอยากคุยกับเขามากเลยแต่ว่าไม่รู้เรื่องกับเขาอะสิจะไปคุยยังไงล่ะทีนี้ บัวแซมนาโนเนี่ยนาโนนาโนอะไรเนี่ยน่ารักใช่ไหมแต่ยังเป็นน้อยอยู่ เนี่ยแหละอยากดูมากเลยอยากดูเด็ก อยากดูช้างเด็กมีตังชอบเปิดดู มีตังอ่ะรู้ชอบเปิดดูไงว่ามีตังชอบนอนดู ดูอะไรอ่ะดู YouTube ดู TikTok เนี่ย